ชาวทั่วโลกตะลึง เมื่อเสียงประกาศชัยชนะของนักกอล์ฟทีมชาติไทยดังขึ้นกลางสนามแข่งขันระดับโลก ภาพธงไตรรงค์โบกสะบัดเหนือศีรษะของนักกีฬาทั่วทุกชาติ กลายเป็นช่วงเวลาที่แฟนกีฬาทั้งประเทศน้ำตาคลอ ความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพราะชัยชนะ แต่เป็นเพราะความเหนือชั้นที่กอล์ฟไทยได้แสดงให้เห็นต่อสายตาคนทั้งโลก จนสื่อทั่วโลกพร้อมใจกันรายงานข่าว Thai Golf Shock the World เสียงตีกอล์ฟดังกังวานท่ามกลางสนามหญ้าเขียวชอุ่มของทัวร์นาเมนต์ใหญ่ระดับโลกครั้งนี้ไม่ใช่แค่เสียงธรรมดา แต่มันคือเสียงที่บ่งบอกถึงความมุ่งมั่นของนักกอล์ฟไทยที่ซ้อมหนักนับพันชั่วโมง ก้าวข้ามขีดจำกัดและพิสูจน์ว่าคนไทยก็สามารถยืนอยู่บนเวทีเดียวกับสุดยอดนักกีฬาจากอเมริกา ญี่ปุ่นอังกฤษหรือเกาหลีใต้ได้อย่างสง่างาม การคว้าแชมป์ในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงชัยชนะของนักกีฬา แต่เป็นชัยชนะของสปิริตไทยที่ชาวต่างชาติถึงกับต้องยอมรับ ทันทีที่ผลการแข่งขันประกาศออกมา ชื่อของ ไทยแลนด์ กลายเป็นคำที่ถูกค้นหามากที่สุดในโลกกีฬาออนไลน์ ฟีดโซเชียลเต็มไปด้วยภาพคลิปการตีลูกที่เฉียบคม การพัตต์ลูกสุดนิ่งที่ทำให้กรรมการยังต้องอ้าปากค้าง หลายคนบอกว่าเป็นช็อตที่เปลี่ยนโลกของกอล์ฟ เพราะมันไม่ใช่แค่เทคนิคที่เหนือกว่า แต่ยังเต็มไปด้วยสมาธิความสงบและจิตใจนักสู้ที่แท้จริง แฟนต่างชาติในคอมเมนต์มากมายต่างแสดงความตกใจ นี่หรือคือกอล์ฟจากประเทศไทย พวกเขาเล่นได้เหมือนนักเวทมนต์ บางคอมเมนต์กล่าวว่า ไม่อยากเชื่อเลยว่าเด็กจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะมีฟอร์มขนาดนี้ เหมือนดูมือหนึ่งของโลกเลย ขณะที่อีกคอมเมนต์จากแฟนชาวอเมริกันถึงกับเขียนว่า วันนี้ผมต้องยอมรับคนไทยเล่นได้แม่นยิ่งกว่านาฬิกาสวิส ในโลกของกอล์ฟที่มักถูกครอบครองโดยนักกีฬาจากประเทศที่มีสถาบันฝึกซ้อมและงบประมาณมหาศาล การที่นักกอล์ฟไทยสามารถทะลุขึ้นมาคว้าแชมป์ได้ ถือเป็นเรื่องที่พลิกวงการอย่างแท้จริง เพราะแม้ไทยจะมีสนามซ้อมอยู่ทั่วประเทศ แต่การสร้างนักกีฬาที่สามารถเทียบชั้นระดับโลกได้ต้องอาศัยทั้งความตั้งใจและความเชื่อมั่นอย่างสูง ซึ่งครั้งนี้ทีมไทยได้พิสูจน์แล้วว่า หัวใจสำคัญของกีฬาคือความศรัทธาในความสามารถของตนเอง จากจุดเริ่มต้นที่ไม่มีใครรู้จักมากนัก นักกอล์ฟไทยต้องฝึกซ้อมภายใต้สภาพอากาศที่ร้อนจัด ต้องเดินทางหลายร้อยกิโลเพื่อหาสนามซ้อมที่ได้มาตรฐาน แต่พวกเขาไม่เคยบ่นไม่เคยถอยทุกวันคือการฝึกทุกชั่วโมงคือการพัฒนาและวันนี้ความพยายามทั้งหมดก็ผลิดอกออกผลให้คนทั้งโลกเห็นว่าความมุ่งมั่นนั้นมีค่ามากกว่าทุนทรัพย์ หลังจากชัยชนะครั้งนี้คลิปการตีลูกของนักกอล์ฟไทยได้ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลแพลตฟอร์มหลัก ทั้ง TikTok YouTube และ X Twitter หลายคลิปมีคนดูทะลุ สิบ ล้านครั้งในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยกอล์ฟเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Thailand Champion และเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคอมเมนต์ต่างชาติที่ขึ้นเทรนด์อันดับต้นๆในหลายประเทศ แฟนต่างชาติชาวญี่ปุ่นถึงกับเขียนว่า นี่คือแรงบันดาลใจใหม่ให้กับนักกอล์ฟรุ่นเยาว์ของเรา ส่วนชาวเกาหลีใต้ก็ยอมรับตรงๆว่าไทยไม่ใช่ทีมรองอีกต่อไปพวกเขาอยู่ในระดับท็อปแล้ว นักวิเคราะห์กีฬาชาวยุโรปหลายคนให้ความเห็นว่า ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากระบบพัฒนากีฬาของไทยที่เริ่มลงตัวมากขึ้น ทั้งในด้านโค้ชเทคนิคการฝึกจิตวิทยาและการดูแลร่างกายอย่างมืออาชีพ ไทยไม่เพียงแค่ส่งนักกีฬาไปแข่ง แต่ส่งตัวแทนของจิตวิญญาณชาติไปพิสูจน์บนเวทีโลก ขณะเดียวกันสื่อกีฬาชื่อดังจากสหรัฐอเมริกาและอังกฤษก็รายงานด้วยความประทับใจ Thai Golfer Make History พาดหัวข่าวใหญ่เต็มหน้าเว็บไซต์ บางสำนักใช้คำว่า A Miracle Swing from Thailand หรือ The Shot Heart Around the World เพื่อสื่อถึงความยิ่งใหญ่ของจังหวะตีลูกที่นำชัยชนะมาให้ ทีมงานกอล์ฟของ อี เอส พี เอ็น ถึงกับเปิดรายการพิเศษเพื่อวิเคราะห์เทคนิคการตีของนักกีฬาไทยรายนี้โดยเฉพาะ ในฝั่งคนไทยเสียงเฮลั่นดังไปทั่วประเทศตั้งแต่สนามซ้อมเล็กๆในต่างจังหวัดไปจนถึงห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพมหานคร ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเราทำได้แล้ว เด็กๆหลายคนเริ่มหยิบไม้กอล์ฟของพ่อขึ้นมาลองฝึก พ่อแม่หลายครอบครัวเริ่มมองกีฬากอล์ฟเป็นทางเลือกใหม่สำหรับลูก เพราะเห็นว่าความสำเร็จไม่จำกัดอยู่แค่บางประเทศอีกต่อไป อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้คนทั่วโลกทึ่ง คือท่าทีของนักกอล์ฟไทยหลังคว้าแชมป์ ไม่มีการดีใจเกินเหตุไม่มีการเยาะเย้ยคู่แข่งแต่กลับยกมือไหว้อย่างสุภาพต่อกรรมการและผู้เล่นทุกคน ภาพนั้นถูกแชร์และชื่นชมไปทั่วโลก นักกีฬาที่มีน้ำใจงดงาม กลายเป็นคำที่แฟนต่างชาติใช้เรียกพวกเขา หลายคนบอกว่า นี่คือความเป็นไทยที่แท้จริง แข็งแกร่งแต่ถ่อมตัว แม้แต่ตำนานกอล์ฟระดับโลกยังออกมาชื่นชมผ่านโพสต์ในอินสตาแกรมว่า ฉันติดตามดูการแข่งขันครั้งนี้ และต้องยอมรับว่านักกอล์ฟไทยแสดงให้เห็นถึงศิลปะในเกมกอล์ฟอย่างแท้จริง คำพูดจากนักกีฬาระดับตำนานเช่นนี้ยิ่งทำให้คนไทยภูมิใจ เพราะไม่บ่อยนักที่ประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะได้รับการยอมรับในระดับนี้ เมื่อกลับถึงประเทศไทยสนามบินแทบแตกผู้คนหลั่งไหลมาต้อนรับด้วยเสียงเชียร์ไทยแลนด์สู้ๆ สุดยอดมาก มีการมอบพวงมาลัยดอกไม้และการต้อนรับจากนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกีฬา นักกอล์ฟทีมชาติไทยกล่าวเพียงคำสั้นๆว่า ผมขอมอบชัยชนะนี้ให้กับคนไทยทุกคน เพราะนี่คือผลของความร่วมมือและกำลังใจจากทุกท่าน ประโยคนี้กลายเป็นไวรัลอีกครั้งในโลกออนไลน์ เพราะมันสะท้อนถึงความถ่อมตัวและหัวใจนักสู้ที่แท้จริง สิ่งที่น่าทึ่งไม่แพ้กันคือผลกระทบหลังจากชัยชนะครั้งนี้ สถาบันกอล์ฟในไทยได้รับความสนใจจากต่างประเทศมากขึ้นทันที หลายประเทศเริ่มส่งทีมเยาวชนมาฝึกซ้อมในไทย เพราะเชื่อว่าประเทศนี้มีบรรยากาศที่เหมาะสมและมีโค้ชฝีมือดี สื่อญี่ปุ่นรายงานว่า ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการฝึกกอล์ฟแห่งใหม่ของเอเชีย ส่วนสื่อจีนใช้คำว่าจุดกำเนิดของพลังใหม่ในวงการกอล์ฟโลก ในโลกออนไลน์คอมเมนต์ต่างชาติยังคงหลั่งไหลอย่างต่อเนื่อง ผมอยากไปเที่ยวไทยแอร์และเล่นในสนามเดียวกับแชมป์โลก พวกเขาไม่แค่ชนะแต่ทำให้เราต้องเปลี่ยนมุมมองต่อวงการกอล์ฟเอเชีย นี่คือแรงบันดาลใจที่แท้จริงของปีนี้ และอีกมากมายที่สะท้อนความรู้สึกของแฟนทั่วโลก เบื้องหลังความสำเร็จนี้ยังมีเรื่องราวที่น่าซึ้งใจ โค้ชของทีมเล่าว่านักกอล์ฟไทยหลายคนต้องขายของช่วยงานพ่อแม่หรือเก็บเงินเองเพื่อซื้อลูกกอล์ฟและอุปกรณ์ แต่พวกเขาไม่เคยหมดหวังทุกเหงื่อทุกหยดคือแรงผลักดันให้พวกเขาเดินมาถึงวันนี้ได้สำเร็จ เรื่องราวเหล่านี้ทำให้แฟนต่างชาติยิ่งเคารพ เพราะพวกเขามองเห็นความพยายามที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ในสนาม หลายประเทศเริ่มติดต่อขอจัดการแข่งขันร่วมกับไทยเพื่อสร้างความร่วมมือในอนาคต ขณะที่นักวิเคราะห์บางรายถึงกับคาดการณ์ว่า อีกไม่เกิน ห้า ปีไทยอาจกลายเป็นหนึ่งในประเทศมหาอำนาจด้านกอล์ฟของเอเชีย เพราะมีทั้งฝีมือความมุ่งมั่นและจิตใจนักกีฬาเต็มเปี่ยม แม้เวลาจะผ่านไปหลายวันแต่กระแสชื่นชมยังไม่หยุดหลายเว็บไซต์กีฬาต่างตั้งคำถามว่าไทยทำได้อย่างไร คำตอบที่แฟนๆให้กันมากที่สุดคือ เพราะพวกเขาเชื่อในตัวเองและไม่กลัวใคร ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ทำให้กีฬามีความหมายมากกว่าการแข่งขัน วันนี้โลกได้เห็นแล้วว่า ไทยไม่ได้เป็นเพียงประเทศแห่งรอยยิ้มเท่านั้น แต่ยังเป็นประเทศแห่งนักกีฬาผู้มีหัวใจยิ่งใหญ่ ภาพการคว้าแชมป์ในครั้งนี้จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของวงการกอล์ฟโลก และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ทั่วโลกที่เชื่อว่า ถ้ามีความฝันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ และในทุกครั้งที่มีเสียงตีลูกกอล์ฟดังกังวาน คนทั่วโลกจะต้องนึกถึงชื่อของนักกอล์ฟไทยผู้สร้างตำนานในวันนั้น วันที่ชาวโลกทั้งใบต้องหันมามองประเทศไทยด้วยความเคารพและทึ่งในความสามารถ วันที่ความพยายามของคนไทยหนึ่งคน เปลี่ยนมุมมองของโลกทั้งใบได้อย่างสง่างาม จากความฝันเล็กๆที่เริ่มจากสนามซ้อมบ้านบ้านกลายเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในระดับโลก เรื่องราวของกอล์ฟไทยครั้งนี้คือบทเรียนอันทรงคุณค่า ว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากโชคหรือเงิน แต่มาจากใจที่ไม่เคยยอมแพ้ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนเชื้อชาติใดหากมีความมุ่งมั่นก็สามารถชนะใจคนทั้งโลกได้เช่นเดียวกับพวกเขาในวันนี้